ช่วงเวลาที่ห่างกันนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะจ๊ะเอาวันนี้นะคะมาพบกับแม่วิทวิทนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ 20 นะจ๊ะส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง 80% ไปเลย ตรงทั้งราศีนะคะ แล้วก็วันเกิดด้วยจ้า คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มีนกรกฎพิจิกเธอ ต่อมาคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข8นะคะ เลข9นะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข6เธอพฤษภกันมังกรนะคะ และสุดท้ายนะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข4ค่ะ เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะอ่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะ แล้วก็จะสามารถดูดวงได้เธอลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะ มาตั้งใจนะคะ นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะนะ อ่ะว่าเขามีความรู้สึกคิดถึงเธอบ้างหรือเปล่านะ Seven of Wands นะคะ ต่อมาได้ Seven of Cups นะคะ ต่อมาได้ The Temperance จ้ะ ต่อมาได้ Two of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Cups นะ ถามว่าช่วงเวลาที่ห่างกันมีโอกาสคิดถึงคุณบ้างไหมมีโอกาสคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้หึงขี้หวงเธอ เขาจะคิดอยู่ตลอดว่า เธอเนี่ยมีคนเข้ามาสนใจ เธอมีคนเข้ามาชอบ เธอมีคนเข้ามาจีบนะคะ เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวเขาเองน่ะก็มีความระแวงค่อนข้างที่จะสูงนะคะ มีทั้งความคิดถึงค่ะ มีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้นะจ๊ะ ส่วนใครนะคะอยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ สามารถที่จะเรียนได้นะคะ แบบสดนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอคอลโทรคุยกัน แถมไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะส่วนใครเรียนแบบแห้งนะคะ อยู่ที่2ใบเทาเท่านั้นนะคะ เรียนได้ทันทีไม่ต้องรอใครค่ะ เรียนทั้งหมด 8 คลิปนะจ๊ะเรียนได้ทันทีเลยอยู่ที่2ใบเทากดที่หน้าแม่ตรงนี้ กดลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ค่ะ จะเห็นรายละเอียดเนาะมีโปรดาวย้าย16 ใบแดงด้วยนะ ถามพี่แอดมินได้นะคะ Ace of Cups นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ต่อมาได้ Knight of Pentacles นะคะ ต่อมาได้ Ten of Cups ค่ะ แล้วก็ได้ The High Priestess นะคะ ใบสุดท้ายได้อะไร ได้ไพ่ Death เธอ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย คุณเป็นคนที่ตัวเขาเองไม่ต้องมานั่งแบบคิดพิจารณาเลยว่า เฮ้ย ในตอนนี้คุณมีคนอื่นหรือเปล่า คุณรักเขาขนาดไหนนะคะ เพราะคุณอะเหมือนประมาณว่าให้ความรักเขาคนเดียวไง แล้วตัวคุณเองไม่ได้วอกแวก ไม่ได้แบบหายไปนะคะ มีการรายงานตัวตลอด ตอนนี้มันเกิดความระแวงมากขึ้น เขารู้สึกได้ว่าคุณอะรักเขาน้อยลงนะ แล้วเขาก็น้อยใจเหลือเกินน้อยอะช่วงนี้น้อยมากเลยนะคะ กลัวว่า คุณน่ะจะห่างไปจากเขาหรือว่าจะมีคนแบบมาชอบคุณแล้วคุณน่ะปันใจไปให้คนอื่นนะคะ ตอนนี้ energy อ่ะออกแนวแบบหึงหวงแล้วก็เซ็งๆอ่ะหนักมากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ปะหลังจากที่คุณนะคะ ห่างจากเขาไปอ่ะนอกจากความคิดถึงที่เขามีให้คุณแล้วอ่ะยังมีความรู้สึกหวาดระแวงหึงหวง และมีความคิดว่าตัวคุณอ่ะเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ตัวคุณอาจจะดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ ในโซเชียลมีเดียด้วยนะ เลยทำให้ตัวเขาถูกกระตุ้นนะคะ พอถูกกระตุ้นปุ๊บใช่ปะตัวเขาเองก็มีความรู้สึกแบบไม่ไว้ใจคุณ แล้วก็ถามว่ามีความชอบเพิ่มขึ้นไหม มีความชอบ มีความหึงหวงเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ใครนะคะชอบคลิปของแม่witchwishนะคะ พิมพ์คำว่าwitchwishได้เลยจ้ะ
คนที่ทำให้คุณเสียใจมาตลอด คนที่เขานะคะไม่ได้เห็นคุณค่าความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณนะคะตัดเขาออกไปจากชีวิตจริงๆ เขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ สถานการณ์นะคะสามารถดูได้นะคะ ยกเว้นคนที่โดนบล็อกนะจ๊ะ แม่ทำหัวข้อแยกเอาไว้ให้แล้วเนาะ หรือว่าคนที่แบบ เอ้ย ผ่านมานานมากแล้วค่ะแม่เขามีคนใหม่แล้ว อันเนี้ยดูไม่ได้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าใครจะตรงบ้างนะ วันนี้ก็พบกับแม่witchwishนะคะ มีโอกาสตรงแค่ 20% พอเธอ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง 80% ต้องตรงทั้งราศีและวันนะคะ วันที่ลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 7 มิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วย 2 12 10 22 20 นะคะ เกิดวันเสาร์จ้ะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข 9 พฤษภกับมังกรลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ มิถุนตุลกุม หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะจ๊ะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงถ้าคุณแบบไม่ให้อภัยเขาแล้วอะกับการทำผิดซ้ำๆซากๆอะเขาจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่จังเลย คิวยาวไหมคิวอะมันยาวอยู่แล้วทุกวันเนาะแต่ฉันน่ะพยายามที่จะตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือภายใน 24 ชั่วโมงนะคะนะกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์ลิงก์ที่ 2 ที่เป็นตัว M เธอ อันนั้นเธอจะสามารถดูดวงกับฉันได้นะ <coughs> ส่วนคิวด่วนนะคะ รอแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่มีเร็วกว่านี้หรอแม่ ไม่มีค่ะ เนาะ1 ชั่วโมงนี่เร็วแล้วสำหรับฉันอะต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะ เขาจะเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณแบบไม่เอาเขาละ แบบช่างเขาเขาเป็นอะไรก็ช่างเขา ได้ Ace of Swords นะคะ ได้ Three of Swords ค่ะ ได้อะไรเอ่ย ได้ The Death นะคะ ได้ Nine of Wands นะคะ และสุดท้ายได้ Ace of Wands เอ้ย ขอโทษค่ะ อ่ะ สุดท้าย <laughs> ได้ Knight of Cups นะคะ นะ บอกให้ว่าตัวเขาเองนะคะ ถ้าคุณเด็ดขาดกับเขาจริงๆอ่ะ ตัวเขาจะเสียใจมากๆเลยนะ เขาคิดว่าที่ผ่านมาเขาก็รู้ตัวอยู่ว่าเขาทำตัวไม่ดีนะคะ แล้วตัวเขาเองจะมีการลดละเลิกเปลี่ยนนิสัยที่มันไม่ดีที่คุณไม่ชอบ เน้นที่คุณไม่ชอบนะ เขาจะเลิกนิสัยแบบนั้นแบบขาดลอยให้กับคุณค่ะ แต่มันจะมีบางอย่างที่แบบมันเป็นตัวเขาแล้วคุณยังไม่ได้แบบเมนชั่นหรือว่าพูดถึงข้อด้อยของเขาว่าคุณไม่ชอบเขาข้อเนี้ย เขาก็ยังทำอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณอยากจะ ดัดนิสัยเขาอยากจะอยู่กันอย่างมีความสุข ให้พูดทุกเรื่องที่คุณไม่ชอบเกี่ยวกับเขานะคะ เขาจะเปลี่ยนให้คุณในจุดที่คุณบอกค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบ เอ้ย ไม่บอกแล้วกันเรื่องแบบเล่นเกมอะไรแบบนี้กับเพื่อน เขาก็ยังทำอยู่ เก็ตปะ ตัวเขารักคุณนะ ขาดคุณไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะแบบไม่น่ารัก นิสัยแบบไม่ค่อยฟังคุณ ไม่ค่อยแคร์คุณนะคะ แล้วก็ไม่ได้นึกถึงจิตใจคุณมากมาย แต่ถ้าคุณน่ะก้าวขาออกไปจากชีวิตเขาจริงๆ แล้วเขาสัมผัสได้อะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณกลับมาค่ะ ไหนดูซิว่า แล้วการที่เขาทำแบบนี้เนี่ย เขามีความรักให้กับคุณไหม ไหนดูซิ มันเป็นความรักหรือเปล่า หรือว่ามันก็แค่แบบไม่อยากที่จะไปหาคนใหม่ หาคนใหม่ไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ ไพ่ยิปซีกับแม่วิทวิทก็ สามารถลงเรียนได้ค่ะ กดที่หน้าแม่เหมือนเดิมนะคะ จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์ลิงก์ที่2ค่ะ เธอจะสามารถ มาเรียนกับดิฉันได้นะจ๊ะ แบบสดนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะแรงเธอ ส่วนแบบแห้งอะค่ะ จะอยู่ที่2ใบเทาเรียนได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าแม่อัดคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มี PDF ไฟล์ด้วย ส่วนใครที่เรียนแบบสดอะสิ่งที่จะได้คือ1ไพ่ยิปซี อย่างที่2ก็คือ ถ้าเกิดหนูอยากจะให้แม่ช่วยปั้นช่องแม่จะช่วยปั้นให้นะคะ แล้วก็ได้โทรคุยกับแม่10ครั้งนะคะนะ ในการเรียนการสอนนั่นเองนะจ๊ะ ก็เลือกเอา มีโปรดาวย้ายสำหรับแบบแห้งด้วยเธอ แบบคลิปวิดีโออะ16ใบแดงเธอไปถามพี่แอดมินว่าทำยังไง ไหนดูซิ <coughs> ได้ The Devil Ace of Swords นะจ๊ะ Three of Swords จ้ะ Nine of Swords นะจ๊ะ แล้วก็ King of Cups เธอเขารักเธอนะ ไม่ใช่ไม่รัก แล้วก็มีความรู้สึกหลงใหลเธอด้วย แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเอาแต่ใจอะเธอ เขาเป็นคนที่แบบชอบให้เธอมาบริการอะเขารู้แหละว่าเธอเสียใจ เขารู้แหละว่าคำพูดหลายอย่างเลยที่ทำให้เธอแบบรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้ว ตัวเขาเองนะคะ พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ แต่ว่าคิดอยู่แค่ในใจไง เพราะว่ามันก็ฝืนตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเนาะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับความรักที่เขามีให้กับเธออะ คือถ้าเกิดเอางี้ละกัน ถ้าเธอไม่เดินออกจากชีวิตเขาไปก่อนอะ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพราะเขาคิดว่าก็เธอก็น่าจะชอบคนแบดๆหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ ความรักที่แม่ให้นะคะ คุณน่ะรักเขามากกว่าที่เขารักคุณอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ความรักที่เขาให้คุณน่ะ แม่ให้อยู่ที่ 40% นะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ รู้สึกว่ามันใช่นะ พิมพ์คำว่าวิดวิดจ้ะ